ก่อนอื่นใดก็อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง ให้นี้เด้อครับเด้อ ครับสวัสดีแฟนๆอีสาน Channel ครับมื้อนี้มาพ้อกันแล้วกับผู้กอบครับในช่องอีสาน Channel นะครับเนาะ อ่ามื้อนี้นะครับเดี๋ยวสิพามาเบิ่งนะครับยังจำได้บ่ นะครับว่าอ่าต้นเศรษฐีวิลสันนะครับที่ อ่าเกือบตายนะครับเกือบตายผลสุดท้ายนะครับเอามาฟื้นฟู นะครับเดี๋ยวมาเบิ่งปัจจุบันนี้มันเป็นจั่งใดครับ ครับพี่น้องครับที่เห็นอยู่นี่นะครับคือต้นเศรษฐีวิลสันนะครับ อ่า ตะกี้ตะกอนนะครับสิเห็นว่ามันสิเป็นใบลวกใบใหม่นะครับใบลวกใบใหม่เหลืองนะครับ อ่าผลสุดท้ายเอามาฟื้นฟูนะครับหลังจากประมาณอ่า สามอาทิตย์ถึงสี่อาทิตย์นะครับ อ่าเราก็สิเห็น ในเรื่องของความสมบูรณ์นะครับของต้นนะครับได้กลับขึ้นมานะครับ อ่านี่คือต้นเศรษฐีวิลสันนะครับเบิ่งติล่ะ งามบ่ครับพี่น้อง นะครับจนได้ออกดอกให้เราเห็น นะครับ อ่า ความเชื่อนะครับความเชื่อของ อ่าของต้นเศรษฐีวิลสันถ้าเกิดว่า อ่า เขาได้ออกดอกนะครับเขาได้ออกดอกแล้วนะครับเขาสิให้โชคให้ลาภเรา นะครับ อ่านั่นคือความเชื่อนะครับเนาะ นั่นคือความเชื่อ นะครับแล้วก็เสริมบารมีต่างๆนะครับของต้นเศรษฐีวิลสัน นะครับคันพี่น้องได้เบิ่งคลิปนะครับที่ เฮ็ดไปนะครับเพราะว่า อ่าเฮ็ดไปก่อนหน้านี้ซึ่ง อ่าเบิ่งแล้วว่าต้นเศรษฐีวิลสันเอ๊ะมันเป็นหยังจัง อ่าใบเหลือง นะครับใบเหลืองหรือเหี่ยวแห้งนะครับใบใหม่ นะครับ ซึ่งต้นพวกนี้นะครับมันบ่มักแสงแดดจัดนะครับ ต้นพวกนี้มักมักอยู่ในร่มนะครับ อ่าแล้วก็แดดลำไรจักหน่อย นะครับ อ่าถ้าถ้าเขาอยู่ในร่มนี่ใบเขาสิกางนะครับ ถ้าออกแดดปุ๊บเขาก็สิหุบนะครับเขาสิหุบ มันก็ทรงทรงบ่งาม บ่สวยนะครับ เนี่ยครับพี่น้อง ยังสวยยังงามเลย นะครับนั่นคือการ บำรุงนะครับของต้นเศรษฐีวิลสัน อ่า เฮาบ่ควรที่ สิให้เขาอยู่แดดแดดจัดนะครับ อ่าถ้าอยู่แดดจัดแล้วเฮ็ดให้ใบเขาเหลืองนะครับ เฮ็ดให้ใบเขาเหลืองเขาไหม้ นะครับแล้ว ต้นเขาก็สิตายนะครับเนาะ ควรที่สิเอาไว้ในร่มเลี้ยงไว้ในร่มนะครับพี่น้อง อ่านี่ต้นเศรษฐีวิลสันนะครับแล้วก็ ลูกเขาก็ออกจำนวนหลายแล้วนะครับ นะครับนี่ลูกนะครับ อ่าอันนี้ก็ลูกครับ ลูกออกหลายแห้งครับ ของต้นเศรษฐีวิลสันเดี๋ยวสิขยาย นะครับ ลูกดกเลยครับพี่น้อง นะครับวิธีการง่ายๆนะครับกับ ที่บอกไปแล้วนะครับทำการตัด นะครับตัดส่วนที่มันแห้งมัน ถือใบใหม่ออกไปนะครับแล้วก็เอามาตั้งไว้ในห่ม บำรุงด้วยปุ๋ยคอกนะครับ บำรุงด้วยปุ๋ยคอกหรือจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง นะครับใส่เข้าไป นะครับ บำรุงเราก็จะได้ต้นเขียวต้นงาม นะครับได้ต้นเขียวต้นงามขนาดนี้เลย นะครับเดี๋ยว เดี๋ยวก็สิได้เปลี่ยนกระถาง นะครับให้ ใหญ่ขึ้นเพราะว่าเขาต้องการอาหารที่สูงขึ้นนั่นเอง นะครับ อ่านี่เป็นเรื่องเล่าของอ่าเศรษฐีวิลสันนะครับก็ได้เอามาอ่า ความคืบหน้าไม่เบิ่งนะครับพี่น้อง เอามาเดี๋ยวคลิปนี้นะครับก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเอามาให้พี่น้องเบิ่ง นะครับว่าอ่าหลังจากการแก้ไขต้นเศรษฐีวิลสันใบเหี่ยวใบแห้ง นะครับ อ่า นะครับใบลวกใบใหม่นะครับเป็นยังไงนะครับเนาะ โอเคครับ ครับพี่น้องครับเป็นจังไดแน่ครับอ่าในเรื่องเล่าของ อ่าเศรษฐีวิลสันนะครับซึ่งเจอใบเหลืองใบเหี่ยวใบแห้ง นะครับ เนื่องจากสาเหตุหลักๆเลยเฮาไปตั้งไว้ที่แดดจัดๆนะครับจึงเฮ็ดให้นะครับใบของเขานี่ลวกไหม้ นะครับ อ่านะครับซึ่งต้นไม้พวกนี้นะครับบ่มักแดดนะครับบ่มักแดดจัดนะครับมักอยู่ในห่มแล้วก็แดดลำไร นะครับ อ่า เดี๋ยวก็สิขยายนะครับเนาะเดี๋ยวก็สิขยายลูกเพราะว่าลูกเขาออกหลายเหลือเกิน นะครับอ่าเศรษต้นเศรษฐีวิลสันนะครับเป็นต้นที่ให้ โชคให้ลาภหรือหนุนดวงเสริมดวงนะครับควรมีไว้ในบ้านนะครับ อ่าเสริมบารมีของเฮานะครับเงินทองไหลมาเทมานั่นคือความเชื่อนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวคลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้ากับครูกอบครับในช่องลุยสาน Channel นะครับเดี๋ยวพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ